50,000ก็โอเคอยู่ป่านะ
สวัสดีครับป๋า
เขาทำค่ายเขาเองไม่ใช่เหรอของ
มันทำอะไรครับวันนี้
อันนี้ถ่ายทอดสดหรือว่าอะไร
หนูขออนุญาตเก็บเบื้องหลังให้เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่
เอาวิดีโอใช่ไหมวิดีโอใช่ไหม
อ่ะเอาใหม่
เห็นไหม
ถ่ายนี้ก่อนดีกว่า <laughs> อ่ะสวัสดีครับป๋าอ้าวใครมั่งนี่อ้าวสามหนุ่ม
อะไร
สวัสดีค่ะมาทำอะไรมาทำอะไรวันนี้
เอ้า อันนี้อ๋อนี่ มาทำอะไรเขาถาม
ฮะก็มาถ่าย MV สิครับ จะมาทำอะไรล่ะ
<laughs> เพลงอะไรเอ่ยเพลงอะไรเอ่ย
เหรอ ให้พี่อะไร
เพลง รักสาว
นครสวรรค์ <laughs> อ๋อสยิน
สายยิน
เออสาวยินเหรอใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมโอเค
ครับ
เป็นไรอะคะ
สาวยินใจเย็นใจเย็น
ป๋าเดี๋ยวช่องโดนปิด
ไอ้สาวยินใช่ไหมฮะสาวยินนะโอเค
<laughs>
สาวยิน
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งคือ วันนี้รวย
งวดนี้รวยงวดนี้รวย
อาจารย์ป๋ามาเอง
งวดนี้รวยนะครับงวดนี้รวยนะครับมีสองนะครับงวดนี้มีสอง
นะ
ป๋าพูดเหมือนท่านรองหน่อย
เดี๋ยวมีสองนะสองนะ
ผมไม่รู้
ผมไม่รู้เลย ผมไม่รู้คืออะไร
<laughs> พูดเหมือนท่านรองเลย
เอาละใครฟังเพลงนี้นะ ถูกหวยทุกคนรวยทุก
อ๋อ
รวยทุกคนงวดนี้มีสอง
คนจริง
สอง
วันที่ 1 ธันวามีสอง
ๆเมีย
02แล้วกันเนาะ
น่าจะมีสองสองอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
เพิ่งกินไปแมบๆเอาอีกแล้ว
มีสองเข้ามา
สองมาอีกแล้ว
โอเคค่ะ